ถ่ายทอดสดไม่ละแชร์ไม่ เพราะว่ามันกดนี่เลย อันนี้เป็นทีมผอ.แนนนั่นเลย เดี๋ยวให้ทีม ผอ.แนน ครับ สำหรับสองทีมแรกที่เข้าไปยืนรอในรอบ 8 ก็มีนรข.นครพนมครับ ของทีมครูหนุ่มนาโพนะครับ เข้าไปแล้ว แล้วก็ทีมที่สองก็ทีมพัทรดาของ ภัทรพงษ์ยุพดีและสุวิชาธาราครับ เข้าเป็นทีมที่สอง สำหรับคู่นี้ในสนามที่สองก็เป็นทีมของผอ.แนนนะครับ หรือว่าผู้อำนวยการพีรพัฒน์มาลาทองครับ ผู้อำนวยการกองการช่างเทศบาลตำบลวาริชภูมิ เจอกับนายกอู๊ดครับ ก็มาติดตามดูครับว่า ระหว่างทีมผอ.แนนในชุดสีดำกับ ทีมเสื้อเหลืองของ นายกอู๊ดใครจะเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็ในสนามที่หนึ่งเป็นทีมของอาจารย์ธวัชชัยนะครับ เฉพาะกิจสิงห์พิมพ์และณัฐพงษ์ทองชัยครับ ผู้ชนะก็เข้ารอบ 8 ทีมสำหรับผู้แพ้ก็ต้อง กลับบ้านไปซ้อมมาใหม่ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมมาเชียร์เข้ามาแชร์ครับ ทีมงานคุณภาพครับ ชมรมตะกร้อวาริชภูมิ ผมเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนกันเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นนายก เทศมนตรีตำบลปาโหลนายกเทศมนตรีคำบ่อนายก วาริชภูมิ แล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับคุณไพฑูรย์กิ้วภาวัน ครับขอบคุณเชษไก่ย่างขอบคุณป้ายนาคะอินนะครับ ก็บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัด ผู้อำนวยการของโรงเรียนวาริชมัธยมวาริชภูมิ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนวาริชวิทยาผอ.รัตนานะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับครับพันตำรวจเอกอิทธิศักดิ์ สัจจาทวีสินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวาริชภูมิครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับ ในโรงเรียนมัธยมวาริชภูมินะครับ ทั้งท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและผู้บริหารตลอดทั้งคณะครูอาจารย์นักเรียนนักการภารโรงทุกท่านและท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมในขอบสนามแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ตัดสินในชมรมของตะกร้อวาริชภูมิครับ ซึ่งเป็นผู้ตัดสินในงานครั้งนี้ แข่งครั้งนี้ไม่มีค่าสมัครใดๆครับ ผู้ชนะเลิศรับถ้วยและ รางวัล 15,000 บาท รางวัลที่2 8,000 บาท รางวัลที่3 5,000 บาทและรางวัลที่4 3,000 บาท รายชื่อของผอ.แนนก็มีผู้เล่นตำแหน่งหลังหมายเลข5ร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำหมายเลข19วราเทพอยู่แท้กุลหมายเลข10พงศักดาจันทริสา ส่วนผู้เล่นสำรองหมายเลข4นะครับ สุทินชูเกต
สุรสนามครับ ต่อไปการแข่งขันเกี่ยวกับตะกร้อระหว่างทีมผอ.แนนพบนายในคู่ที่หนึ่งขอเชิญนักกีฬาส่งนักกีฬาสนามครับ
สวัสดีครับภูมิขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ ผู้ชนะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายครับ ระหว่างทีมนายกอู๊ดในเสื้อสีเหลืองเจอกับผอ.แนนในเสื้อสีดำแขนขาว แต้มแรกเป็นของผอ.แนนครับกลับมาทางวราเทพหมายเลข19เป็นคนโยนให้กับร้อยตำรวจเอกถนอมหมายเลข5ลูกนี้อาจจะยัง ไม่เข้าใจกันครับระหว่าง คนโยนกับคนเสิร์ฟนะครับ แพ้ไม่ได้ครับแพ้ตกรอบชนะเข้ารอบ8ลูกนี้วราเทพบอกสบายสบายครับ ปล่อยชงโด่งขึ้นมาครับ เดี๋ยววราเทพจะทำเองนะครับหมายเลข19สหายแทนไทย โยนให้หมายเลข500ตำรวจเอกถนอมก้อนคำโอ้โหเสิร์ฟ ลงที่แบ็คของนายกอู๊ดครับ เราก็ต้องมาลุ้นหมายเลข5ของเราจะยืนระยะ ได้หรือไม่นะครับต้องมาดูว่ายืนระยะถึงหรือไม่ถึง โอ้ลูกนี้แทนไทย เปิดไม่ออกครับลูกนี้เป็นแต้มของนายกอู๊ด
3-2
แต้มอยู่ที่3-2ถนอมก้อนคำเสิร์ฟไปครับโอ้โห ยังวัดไปที่ตะข่ายของมาราธอนนะครับ
3-9
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม แทนไทยเปิดให้พงศักดายกขึ้นแทนไทยขึ้นลูกนี้ เรียบร้อยครับ
4-3
แต้มอยู่ที่4-3เริ่มเซตแรกนะครับยังอยู่ในเซตที่1หล่นมาครับ แทนไทยขึ้น ศีรษะเคกไว้ก่อนครับ ภาษาตะกร้อลูกนี้จะเรียกว่า เป็นลูกเคกด้วยศีรษะ บ้านเราก็เรียกหัวโมงนี่แหละครับ พงศักดาเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้วก็ยกขึ้นให้ดูสหายแทนไทยขึ้นไปโอ้โหลูกนี้ เป็นแต้มของผอ.แนนครับ ท่านผู้อำนวยการพีรพัฒน์มาลาทอง
อย่าล็อกเองนะป๋า
ร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำบอกไม่มีปัญหากับการยืนระยะครับ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
จะมีขาดเลยของเราจะมีขาดเลยนะแทน
แต้มอยู่ที่3-7เปิดได้หรือไม่ได้ครับลูกนี้เปิดไม่ออกครับ ดูนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับ สนามหนึ่งก็กำลังแข่งขันนะครับ
7-4
ให้ดูครับกลับมาดูที่ สนามที่สองร้อยตำรวจเอกถนอม ก้อนคำ
4
มาในสนามที่สองอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ทีมนายกวุฒิเสิร์ฟมาครับพงศักดา ดูพงศักดาโหชงหลังคอร์ดนะครับลูกนี้โอ้โห เตะลงลูกนี้ก็เกินมนุษย์นะครับสหายแทนไทย แต้มอยู่ที่8-5ครับร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำ โอ้โหเสิร์ฟจี้ไปที่หน้าขวาดูลูกชงมา เป็นแต้มของนายกอู๊ดครับลูกนี้
6-8
โอ้ลูกนี้วราเทพเตะติดบล็อกของทีมนายกอู๊ดนะครับ สำหรับสนาม การจัดการแข่งขันนะครับการจัดสนามไม่แพ้กันกับกีฬาแห่งชาตินะครับดูแล้วโอ้โหจัดทำสนามได้สวยงามนะครับ ไม่แพ้กับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ นะครับ นี่ถือว่าเป็นชมรมในอำเภอวาริชภูมิครับ จัดโดยทีมงานของชมรมวาริชภูมิครับ โดยคุณบรรจงและทีมงาน ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวโกวินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนหน้าที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ ร้านไทยอาภรณ์จำหน่ายชุดนักเรียนตาสมอชุดกีฬารับปักชื่อและสกรีนเสื้อ ขอบคุณบริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขัน ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีคำบ่อคุณวิษณุกรคิสาลัง และกำนันนิพารัตน์คำผอกำนันตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิ จ่าสิบตำรวจ วีรพลภูเวียงแก้วร้านเพียงใจการค้า คุณสุริยาอุดมกันเจ้าหน้าที่อาวุโสธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ดูลูกนี้ติดบล็อกพงศักดาจ่ายมาให้วราเทพโอ ลูกนี้ฝังนะครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการพีรพัฒน์มาลาทองผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลวาริชภูมิและก็ร้านทรัพย์เจริญยางพารารับซื้อยางก้อนยางแผ่น ราคาเป็นธรรม
เวลาสนามครับ
ขอบคุณผอ.เจเด็จพรหมดีราชผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิ ร้านอีสานรับเบอร์รับซื้อยางก้อนยางแผ่นให้ราคาสูง ขอบคุณนายกอภิสิทธิ์ นายกเทศมนตรีตำบลปลาโหล ดูง่ายๆครับลูกนี้ ผู้เล่นตำแหน่งหน้าขวาหมายเลข 7ของนายกอู๊ด ผิดพลาดเองครับลูกนี้
12-7
12-7ครับ ขยับหนีไปแล้วครับท่านหอมก้อนคำเสือไปที่ ดูลูกนี้โอ้โห เตะไม่ข้ามเป็นแต้มของผอ.แนน
7-13
7-13ครับวราเทพถนอมยกไปโอ้โหสวยงามครับลูกนี้
ดี
เป็นนั้นว่าทีมผอ.แนนขึ้นไปนั่งแท่นรอแล้วครับ มาดูครับ ลูกนี้
ยิงการเดินเกม 14-7
ร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำจะปิดเซตได้หรือไม่ได้ครับมาดูที่จังหวะเสิร์ฟ สหายแทนไทยโยนมาแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟด้วยหลังเท้า แปรข้ามมาพงศักดาเปิดแปรซ้ายแล้วก็โยกดูว่าแทนไทย
15-7เกมนักกีฬาสนามครับ
เรียบร้อยครับทีมผอ.แนนเก็บในเซตแรกด้วยคะแนน 15-7ก็ต้องมาติดตามดูในเซตที่2ครับว่าทีม
เปิดแดนครับ
นายกอุ๊ด จะแก้เกม แบบไหน จะใช้กลยุทธ์เทคนิคอาชีวะมหาลัย
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งขอแนนชนะด้วยสกอร์
งัดกลยุทธ์ออกมาครับ
15-7นักกีฬาครับ
ส่วนในสนามที่หนึ่งทีมอาจารย์ธวัชชัยก็ไม่น่าจะ เป็นปัญหานะครับสำหรับผู้เล่นคู่หน้าของ อาจารย์ธวัชชัยก็เฉพาะกิจสิงห์พิมพ์ณัฐพงษ์ทองชัยสัญญา กุลแก้วนะครับ ตอนนี้ยังทำการไลฟ์สดในสนามที่สองอยู่นะครับ ระหว่างทีมนายกอู๊ดกับทีมผอ.แนนครับ
เวลาสนามครับ ในเซตที่สอง ขอแนนฝ่ายเสิร์ฟนักกีฬาสนามครับ สองทีมพร้อมเริ่ม0-0
ครับ กลับมาในเซตที่สองผอ.แนนเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน โอ้โหเป็นแต้มของ นายกอู๊ดนะครับ โดยตำแหน่งหน้าขวา ผู้เล่นหมายเลข7กติกาคู่หน้าโอเพ่นครับ สำหรับตำแหน่ง หลังถ้าเป็น ชายก็ต้อง50บวก แต่ถ้าเป็นหญิงไม่จำกัดอายุครับ ลูกนี้ หมายเลข8ของผู้เล่น นายกอุ๊ดเกือบจะเปิดลูกทำของวราเทพอยู่แท้กุลได้ครับลูกนี้ เข้ารอบไปแล้วสบายสบายครับ ต้าสปอร์ตแมนถามว่า ครูหนุ่มถึงไหนแล้วครูหนุ่มไปยืนรอรอบ8แล้วครับครูหนุ่ม สบายสบายครับ ดูวราเทพครับลูกนี้ เล่นแบบง่ายๆครับ ซึ่งคู่หน้าจะต้องรู้จัก เดาใจกันถูกนะครับ คู่นี้ก็ เล่นกันมานานครับสำหรับวราเทพอยู่แท้กุลและพงศักดาจันทิสาครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีการแข่งขันของโรงเรียนกีฬา แห่งประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็การแข่งขัน ชิงครับชิงแชมป์โลกที่ หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้หลังจากนั้นในวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมก็เป็นการแข่งขัน ตะกร้อ ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับถ้วยมวก.ครับ ในประเภททีมชุด ก็ต้องติดตามชมตามเชียร์กันต่อไปครับ รักทีมไหนชอบทีมไหนครับติดตามไปเชียร์หรือว่า เข้าไปติดตามชมในไลฟ์สดของเพจแต่ละเพจนะครับ
5-1
ตอนนี้หมายเลข 5 ร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำก็จะมองเห็นจุดแล้วครับช่วงนี้ กว่าจะคำเจอนะครับต้องผ่านเซตแรกมาแบบ ทุลักทุเลด้วยผู้กองถนอม
1-6
แมตช์นี้แมตช์ที่ 2ครับ แมตช์แรก ชนะมาแล้วก็ดูว่าจะยืนระยะได้ขนาดไหนครับผู้กองถนอมก็ตอนนี้59แล้วครับ
7-1
ดูลูกนี้หมายเลข 5ถนอมก้อนคำโอ้โหเสิร์ฟมาที่หน้าขวาแล้วก็ ดูลูกนี้
ออก
ลูกออกแล้วเป็นแต้มของผอ.แนน
ที่สนามหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับ ลานรอห้าพบฝารองนะครับ ลานรอห้าพบฝารองลงที่สนามได้เลยนะครับสนามหนึ่งนะครับคู่ที่สาม
ลูกนี้กะจะปั่นยอดนะครับแต่ยังไม่ ข้ามตะข่ายครับ หมายเลข 11นะครับ
9-1
9-1ครับ ในเซตที่ 2ช่วงนี้ก็ถือว่าห่างพอสมควรครับโอ้โหเสิร์ฟด้วยหลังเท้าก็เปิดด้วยหลังเท้าแล้วก็โยกให้หมายเลข 7ครับลูกนี้ไม่พลาดครับ เป็นแต้มของนายกอู๊ดครับ ถ้าดูตามเกมคู่หน้าอาจจะเป็นรอง ของทีมผอ.แนนอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับตำแหน่งหลังก็พอๆกันครับ โอ้โหลูกนี้วราเทพ ไม่ให้พลาดครับ เล่นแบบสบายใจแล้วครับ ร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำ พอในเซตที่สองแต้มเริ่มจะห่าง ก็เล่นแบบสบายสบายหน่อยครับ
2
แต้มอยู่ที่10-2ครับ มาดูครับว่า ถนอมโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับ ลูกนี้เข้าไม่ทันเป็นแต้มของผอ.แนนครับ
2-11
2-11ครับ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับถนอมเปิดให้พงศักดา ลูกนี้สบายสบายของสหายแทนไทยครับวราเทพอยู่แท้กุล
12-2
12-2แต้มห่างพอสมควรแล้วครับดูยิ่งห่างยิ่งได้ใจครับ ชมครับ
3-12
ชมกันต่อครับในเซตที่สอง ลูกนี้ก็ยังเสิร์ฟไม่ข้ามครับหมายเลข11ของนายกอู๊ดนะครับ
13-3
13-3ครับร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำครับเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหมาที่หมายเลข8ดูลูกนี้โอ้โหพงศักดาดูช่องด้วยแล้ว ลูกนี้โอ้โห นะครับดู โอ้โห วางเหลียวหลังมาแล้วครับลูกนี้
หยุดตั้งแต่เกม13ขอให้ครับ3-14
เกมไม่เกมอยู่ที่นี่นะครับลูกนี้นะครับ เสิร์ฟตีไปที่ พงศักดาคิดว่าเป็นลูกออกนะครับ แต่ลูกนี้ลงครับเป็นแต้มของนายกอู๊ดครับ ก็ต้องมาดูทางด้านของร้อยตำรวจเอกถนอมก้อนคำครับ จะเกมหรือไม่เกม อยู่ตรงนี้ครับ คนนี้นะครับ คนโยนก็วราเทพอยู่แท้กุลโยนให้ร้อยตำรวจเอกถนอมเสิร์ฟข้ามไปครับโอลูกนี้ เป็นแต้มของ
เกมกีฬาสนามครับ
ผอ.แนนเอาชนะไปในเซตที่สองแล้วก็เป็นการชนะ2-0นะครับ
ผอ.แนนชนะสกอร์2-0
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็อดใจรอครับ เดี๋ยวจะ ไหลใน รอบต่อไปอีกครับ ทีมไหนจะเตะเข้ารอบ4ทีมอีก ติดตามชมติดตามเชียร์อีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับที่สนามสองนะครับคู่ที่สอง